ทำไมหนุ่มน้อยอย่างซุนกวนจึงสามารถปกครองเมืองใหญ่ได้ ถ้ายังไม่ได้อ่านสามก๊กอย่าริคิดการใหญ่ สามก๊กได้ให้บทเรียนดีๆกับเราหลายหลายเรื่องนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับน้องๆที่จะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำเมื่ออายุน้อย ว่าจะบริหารจัดการอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ ซุนกวนนั้นเป็นทายาทรุ่นที่สามต่อจากพ่อและพี่ชายนะคะ ได้ขึ้นครองเมืองตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี เขานั้นได้แสดงถึงฝีมือนะคะ จนกระทั่งเขาบริหารบ้านเมืองจนกระทั่งเทียบเท่านะคะ เป็นสามก๊ก ก๊กที่หนึ่งคือโจโฉ ก๊กที่สองคือเล่าปี่ และก๊กที่สามคือก๊กของซุนกวน คลิปนี้พี่จะมาบอกว่าเพราะซุนกวนมีความดีหรือมีคุณสมบัติ ห้า อย่างนะคะ ถึง ถึง ถึงได้สามารถบริหารจัดการปกครองบ้านเมืองได้ พี่วิเคราะห์ตามสามก๊กฉบับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ สิ่งแรกที่ทำให้หนุ่มน้อยคนนี้เป็นนักปกครองที่ยอดเยี่ยมนะคะ สิ่งแรกก็คือเขานั้นได้รับการอบรมสั่งสอนได้เห็นตัวอย่างที่ดีนะคะจากพ่อและพี่ชาย พ่อของเขาคือซุนเกี๋ยนนั้นพาลูกชายทั้งสองคนไปออกรบด้วยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลย และซุนกวนก็ได้เห็นความกล้าหาญวิธีการบริหารจัดการของพ่อ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ปลูกฝังให้เขานั้นเป็นคนที่มีความเก่งกล้า มีการมองกลยุทธ์ต่างๆ ตั้งแต่เด็กๆ และพ่อเขานั้นได้สอนนะคะ ในระหว่างที่รบไปก็ได้สอนไป และบางครั้งถ้าเกิดปัญหาขึ้นหรือเอ่อมีประเด็นอะไรขึ้น เขาก็จะถามลูก ให้ซุนกวนนั้นได้ตอบ อันนี้สำคัญนะคะ เรามีลูกมีหลานมีลูกน้อง เราอยากให้เขานั้นได้พัฒนาความคิด อยากให้เขากล้าแสดงออกถามนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลูกคิดอย่างไร หรือเป็นเพราะอะไรให้เขาได้พูดออกมา และเมื่อซุนกวนได้ตอบนะคะในสิ่งที่ถูกต้อง พ่อเขาก็จะชอบใจชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมลูกนะคะก็ทำให้ลูกมีความมั่นใจ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เขามีแม่นะคะ แม่ของเขาก็คือน้านะคะ น้าที่คอยเอ่ออบรมสั่งสอนเตือนสติมาโดยตลอด นี่คือการที่ ซุนกวนนะคะได้รับการเลี้ยงดูการปลูกฝังมาอย่างดีจากพ่อแม่หรืออาจารย์หรือคนข้างเคียงนะคะข้อที่สองก็คือซุนกวนนั้นได้มีโอกาสสร้างบารมีสร้างความมั่นใจสร้างภาพลักษณ์ที่ดีตั้งแต่เด็กๆซุนกวนนั้นเมื่อได้ออกไปรบกับพ่อนะคะก็ได้มีโอกาสที่จะแสดงความรู้ความสามารถหลายครั้งจนกระทั่งลูกน้องนะคะแม่ทัพที่ติดตามซุนเกี๋ยนไปนั้นก็ได้เห็นค่ะว่าซุนกวนนั้นมีความรู้ความสามารถนะคะในระดับที่ใช้ได้เลยและที่สำคัญมากก็คือ ยกตัวอย่างนะคะเขาได้แสดงซุนกวนได้แสดงความสามารถในการที่จะไปอาสาไปเป็นทูตเจรจาขอแลกศพพ่อจากเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วเด็กตัวเก้าขวบนี่แหละค่ะกล้านะคะอาสาที่จะไปเจรจาขอแลกศพพ่อนะคะเอากลับมาที่กันตังนี่คือเหตุการณ์ที่สร้างบารมีสร้างความน่าเชื่อถือให้บรรดาพนักงานระดับอาวุโสหรือคนใหญ่คนโตนั้นได้เห็นว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นน้องๆนะคะเราเมื่อยังตำแหน่งน้อยอยู่หรือยังเป็นเด็กๆอยู่มีโอกาสนะคะสร้างบารมีสร้างผลงานให้คนนั้นคนรอบตัวนั้นได้เห็นค่ะว่าเรานั้นมีฝีมือมีความกล้าหาญมีความรู้ความสามารถต่างๆอันนี้จะช่วยได้เมื่อน้องได้รับการส่งเสริมหรือโปรโมทให้เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำค่ะนี่คือข้อที่สองนะคะข้อที่สามนะคะก็คือการที่เราเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าเมื่ออายุยังน้อยเราต้องใช้หลักการอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพเชื่อฟังนะคะผู้อาวุโสหรือคนที่มีความรู้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีมาดอยู่นะนี่คือคุณสมบัติที่ดีของซุนกวนนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อตัวเองได้เป็นผู้นำนะคะของกันตังเมื่ออายุสิบแปดปีก็ไปยกตราเมืองนะคะให้กับจิวยี่บอกว่าข้านั้นเป็นผู้น้อยปกครองปกครองเมืองคงไม่ได้ก็ขอให้จิวยี่นั้นได้ปกครองนะคะก็คือไปอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้จิวยี่นั้นก็รู้ว่าซุนกวนนั้นเคารพนับถือนะคะแล้วก็ไม่รับนะไม่รับตำแหน่งเจ้าเมืองที่จะดูแลกันตัง ในช่วงที่ได้รับได้รับตำแหน่งนะคะสืบทอดให้ดูแลก็ประกาศกับทุกคนว่าตัวตัวข้านั้นเป็นผู้ที่มีอายุน้อยก็ขอให้ลุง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 อาอานะคะช่วยชี้แนะด้วยนะนี่คือเทคนิคสำคัญนะคะที่เราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อที่จะได้คำชี้แนะนะคะเป็นที่เอ็นดูกับทุกๆฝ่ายแต่ก็ยังมีมาตรของความเป็นเจ้านายอยู่นะคะถัดไปข้อที่สี่ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะคะคือซุนกวนนั้นเป็นผู้บริหารหรือเป็นนักปกครองที่ชั้นเยี่ยมคือมีความที่เรียกว่ามีภาวะผู้นำนะคะเขานั้นใช้เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาจะใช้เทคนิคก็คือว่ารับฟังทุกฝ่ายนะคะให้ทุกฝ่ายได้มาเสนอความคิดเห็นและฟังจนจบอันนี้สำคัญนะคะฟังจนจบนะคะว่ามีเหตุผลอะไรรับฟังทุกฝ่ายเลยแล้วเป็นเป็นคนที่ตัดสินใจเองค่ะนะคะฟังทุกฝ่ายแต่ตัดสินใจเองซุนกวนนั้นเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มนะคะก็มีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็แต่ถ้ามีเหตุจะต้องทำอะไรนะคะเขาก็ยืดหยุ่นเป็นมีไหวพริบนะคะรู้ว่าจะพลิกแพลงอะไรได้แล้วก็ถ้าทำอะไรผิดเขาก็กล้ารับผิดแล้วก็กล้าถอยนะคะกล้าถอยกล้าขอโทษจนบางครั้งนะคะบางคนก็จากข้อวิจารณ์นะคะก็จะบอกว่าซุนกวนโลเลหรือว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจริงๆแล้วเป็นการพลิกแพลงของเขานะคะซุนกวนนั้นสามารถที่จะเล่นละครเป็นนะคะเพื่อที่จะทำให้ทุกเหตุการณ์สถานการณ์นั้นคลี่คลายไปได้นะคะที่สำคัญเขาสามารถบริหารจัดการความขัดแย้งได้เป็นอย่างดียกตัวอย่างก็คือในกรณีที่ตัดสินใจเรื่องของการรบหรือไม่รบกับโจโฉที่ศึกผาแดงซึ่งเรื่องตอนนี้นี่พี่จะขอไปอธิบายรายละเอียดในคลิปถัดไปนะคะก็คือมีเทคนิคในการบริหารจัดการความขัดแย้งได้เป็นอย่างดีค่ะข้อที่ห้าค่ะข้อสุดท้ายคือซุนกวนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีการมองการไกลนะคะมองการไกลแล้วก็มองคนออกใช้คนเป็นนะคะมีการวางแผนนะคะว่าผู้นำหรือว่าลูกน้องนะคะที่จะมาเป็นผู้นำทัพคนนี้ทัพไม่ใช่คนนี้แล้วจะเป็นใครมีการเตรียมการนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อจิวยี่ ตายไปก็มีการเตรียมการเตรียมแผนทุกอย่างให้โลซกขึ้นมา และในระหว่างที่โลซกขึ้นมานั้นก็ได้เตรียมการนะคะให้ลิบองซึ่งเป็นเอ่อเป็นเป็นระดับนายทหารที่ที่มีความเก่งติดตามจิวยี่มาโดยตลอด แต่ว่าเนื่องจากอาจจะวุฒิน้อยนะคะ ก็ให้ไปพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มวุฒิขึ้นมานะคะ รองรับพอโลซกตาย ลิบองก็ได้ขึ้นนะคะ ถัดไป เวลาหาผู้นำนะคะ ก็เห็นว่ามีผู้นำคนหนึ่งนะคะ มีมีบัณฑิตคนหนึ่งนะคะ ที่มีหน่วยก้านชื่อลกซุน ก็ให้โอกาสขึ้นมา ซุนกวนนั้นเป็นคนที่ใช้คนโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอาวุโสนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนหนุ่มนะคะ เขาก็เลยมองสิ่งต่างๆนั้นค่อนข้างจะล้ำหน้านะคะ ล้ำหน้าทีเดียว เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของอาวุโส สามารถที่จะ แต่งตั้งคนที่มีอายุน้อยขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ และมอบหมายให้คนที่เป็นผู้อาวุโสนั้นมาเป็นผู้ช่วย นี่เขาสามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับที่ท่านธนินท์ เจรวนนท์นะคะ ได้พูดไว้ว่าท่านนั้นได้ มอบหมายให้เด็กหนุ่มนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถนั้นไป ดูแลหรือว่าไปเป็นผู้บริหารฝ่ายขึ้นมานะคะ แทนที่จะเป็น ลูกน้องคนที่อาวุโสนะคะ ท่านบอกว่าถ้าท่านเห็นว่าคนไหนมีคนเป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วมอบอำนาจให้เขาจัดการไปเลย นี่ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ห้าข้อนี้คือคุณสมบัติที่ทำให้ซุนกวนนั้นได้สามารถปกครองบ้านเมืองนะคะ จนกระทั่ง มั่นคงแล้วก็ยาวนานไปทีเดียว น้องๆคะ เคล็ดลับการที่จะเป็นนักปกครองที่ดีนะคะ ทำให้ได้อย่างซุนกวนนี้นะคะ ห้าข้อ ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่หรือเพศอะไร ก็สามารถ ปกครอง หน่วยงานหรือองค์กรของน้องได้ประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ